ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามปอยบ่เกยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงมาอยู่กิน เสียงซึงสลอ จ้อยซอเสียงพินกู้กับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวดีๆในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ วันนี้เน็ตอยู่ที่ทุ่งบัวตองนะคะ ซึ่งจะมีงานเทศกาลเปิดทุ่งบัวตองอย่างเป็นทางการ โดยวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากท่านรองศิริวัฒน์ บุปผาเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานในพิธีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศภายในงานกันค่ะ
สี่ในครั้งนี้ค่ะ การแสดงที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นการฟ้อนนางนกนะคะ แล้วก็กิ่งกะหลาค่ะ กิ่งกะหลาก็คือ
ครับซึ่งวัฒนธรรมนะครับนกกระเก่งกะลานะครับก็เป็นความเชื่อในตำนานนะครับของชาวไทยใหญ่นะครับที่ได้ เหมือนกับว่าได้พบในป่าหิมะ
ที่เราเห็นบ่อยๆ น่าจะเป็นรำโตนะคะแต่ว่าที่เพิ่งเคยเห็นนี้น่าจะเป็นนี้เลยค่ะ
ครับผม
รำเต่านะคะ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีเปิดงาน เทศกาลดอกบัวตองบาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บริเวณศาลาแปดเหลี่ยม ทุ่งดอกบัวตองดอยแม่อูคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อส่งเสริมให้เกิดการกระจายรายได้จากธุรกิจการท่องเที่ยวสู่ชุมชน ซึ่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่มีความสวยงาม จังหวัดแม่ฮ่องสอนในช่วงฤดูหนาวจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชมทุ่งดอกบัวตองที่ดอยแม่อูคอเป็นจำนวนมาก ในขณะนี้ดอกบัวตองบานเหลืองอร่ามสวยงามแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาเที่ยวชมความสวยงามของทุ่งดอกบัวตองอันกว้างใหญ่จากความสูงระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหกร้อย เมตร และความกว้างของทุ่งดอกบัวตอง สี่พันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ได้อย่างใกล้ชิด พร้อมมีบริการลานกางเต็นท์หรือบริการเต็นท์นอนพักค้างแรมบนดอยแม่อูคอ ท่ามกลางทุ่งดอกบัวตอง ที่มีศาลาชมวิว ซึ่งมีมุมถ่ายภาพ สามารถมองเห็นทุ่งดอกบัวตองได้ สามร้อยหกสิบ องศา และมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีแม่ฮ่องสอน
นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้นนะครับตามมาตรการโควิดคู่กับมาตรการการท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจนั้นเรา ขอแจ้งให้ทราบว่าผู้ที่จะเดินทางเข้าแม่ฮ่องสอนนั้นต้องฉีดวัคซีนสองเข็มนะครับ แล้วก็ หากไม่ได้ฉีดวัคซีนครบสองเข็มท่านต้องตรวจ เอ ที เค นะครับโดยนำผลแลบ มาแสดงณด่านตรวจนะครับอันนี้ก็ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในแม่ฮ่องสอนครับ
ครับปีนี้นะครับดอกบัวตองที่ดอยแม่คอ ได้บานแล้วนะครับก็อยากจะเรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่อยากจะมาเที่ยวชมทุ่งบัวตองที่ดอยแม่คอนี้นะครับมาสัมผัสอากาศที่บริสุทธิ์และก็ทุ่งบัวตองที่เป็นธรรมชาติที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยนะครับปีนี้นะครับเราบานไปจนถึงกลางเดือนธันวานะครับท่านมีโอกาสช่วงไหนก็ขอเรียนเชิญมาท่องเที่ยวดอกบัวตองของเรานะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ
ในปีนี้สมาคมได้ทำใบประกาศนียบัตรนะครับ หฤหัน สี่พัน โค้งนะครับคือถ้าหากว่านักท่องเที่ยวได้เข้ามาที่ทุ่งบัวตองอย่างนี้สามารถมารับใบประกาศที่นี่ได้นะครับรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเราจะให้เป็นกองทุนทุ่งบัวตองนะครับมอบให้กับกองทุนทุ่งบัวตองซึ่งมีทั้งใบประกาศและสติกเกอร์นะครับเพียงแค่ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับก็สามารถรับใบประกาศได้
ทั้งนี้นายทรงกลดอุ่นนุชผู้อำนวยการกองช่างรักษาการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อูคอได้กล่าวว่าองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อูคอมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเพื่อสอบถามข้อมูลการเดินทางรวมถึงมีบริการกาแฟสดน้ำดื่มจุดเช็คอินและของฝากของที่ระลึกสามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หก หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากไปดูบรรยากาศในงานเปิดพิธีทุ่งบัวตองบานไปแล้วนะคะสำหรับช่วงที่สวยที่สุดของทุ่งบัวตองนะคะก็จะอยู่ในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนะคะของทุกๆปีดังนั้นอยากให้ทุกๆคนที่จะมาทุ่งบัวตองนะคะวางแผนดีๆแต่อย่าลืมนะคะสวมใส่แมสแล้วก็รักษาระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะคะเพื่อความปลอดภัยสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณจังหวัดแม่ฮ่องสอนอบตแม่อูคออำเภอขุนยวมยังไงก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกคนมาเที่ยวกันนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ